สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้ำตาลหวานน้อยนะคะ ตอนนี้เฮากะอยู่บ้านพี่บิ๊กนะคะ อยู่ที่อุดรนะคะ ไม่มีใครอยู่เลย เตรียมของไปให้โกกินะคะ ไม่มีใครอยู่เลย พี่โกกิไปวิไลนะคะ แล้วก็วันนี้เราเดินทางไปสกลนครนะคะ เพราะว่ามีงาน <laughs> อยู่สกลนครนะคะ ก็เลยสิไปสกลนครค่ะ ไปเองค่ะ เพราะว่าพี่บิ๊กบอกว่าไม่ว่าง บ่แม่นบ่ว่างมารับเด้ค่ะ เพราะว่าแบบคันเพิ่นมาค่ะ มันก็สิเสียเวลา เฮาก็เลยสิไปเองนะคะ พ่อไปส่งนะคะ ปื๊ด ถ่ายรูปนะคะ อันนี้คือบ้านพี่บิ๊กนะคะ อันนี้ก็คือคุณพ่อพี่บิ๊กนอนนะคะ นี่คือหนูก็นอนบ้านเจ้าของ แต่ว่ามานอนนี่มื้อนี้ เพราะว่าตื่นเช้ามาสิได้ไปเลย พ่อมารับอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็คือแบบว่าหลายๆ คนอาจจะถามว่าทำไมไม่ถ่ายกับพ่อกับน้องนะคะ พ่อไปทำงานนะคะ กว่าลาวสิกลับมาพุ้นละ หนูก็ไปข้างนอกแล้ว กว่าลาวสิกลับมา แล้วน้องก็คือมันก็ไปเล่นกับหมู่ บางทีมันก็ส่วนตัว มันก็ไม่อยากถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนตัวเนาะ อุ้ย ทำไมกล้องสดสวยจัง <laughs> นะคะ ตอนนี้ก็เลยแบบบ่ค่อยได้ถ่ายดอก เพราะว่ามันบ่ว่าง เพราะว่าหนูกลับมาแค่วันเดียวนะคะ ก็คือเมื่อวานนี่เต็มมื้อ แค่วันเดียว พอกลับเมื่อวานก็ไปเฮ็ดธุระนั่นนี่หลายอย่างนะคะ ก็เลยไม่ค่อยว่าง ตอนนี้ก็อยู่ กำลังสิไปเดินทางประมาณบ่าย 2 นะคะ บ่ฮู้ว่าสิฮอดจักโมง ประมาณ 4 โมงแลงก็ว่ากันไป เพราะว่าพี่โกกิอะไปอบรมนะคะ ก็เสร็จประมาณบ่าย 2 อย่างเสีย ก็เลยแบบบ่ ก็เลยจะไปบ่าย 2 นะคะ ไปรับพี่โกกิอยู่ที่วิไลแล้วก็เลยไปพังโคนนะคะ ไปงานเองนะคะ เพราะว่าพี่บิ๊กกับพี่แพรวเพิ่นก็สิได้ไป ตื่นมาก็อาบน้ำเพิ่นก็ไปเลยเนาะ เฮาก็สิได้ไปแบบ ไปเอง ไปกันเองนั่นแหละ ก็โตแล้วแบบก็ไปกันเองได้ แบบว่าหารถได้ ให้พ่อไปส่งได้ อิหยังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนพ่อไปส่งให้ดูนะคะ บางคนก็แบบอาจจะยังไม่เคยเห็นพ่อหนูอิหยังแบบนี้เนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ค่ะ พ่อมาส่งนะคะ เออ ตัดผมแล้ว จ้างตัดผมแน่นี่ อันว่าจ้างกับว่าตัด จักโลพอหน่วยหนึ่งอะ
แล้ว
อยู่บ้านก็มีค่ะ บ้านซื้อไว้
เดี๋ยวมึงคู่ เดี๋ยวมึงคู่ คู่ที่มันกินตลอดอยู่ไหม
แต่บ่มีเงินบอกกูกี่ใจายก่อน
เออ ดีใจครับ เนี่ย
ซื้อให้แน่หนึ่งลูกเดี๋ยวนัดโอนคืน ซื้อให้ก่อนเด้อ อันนี้จะให้พ่อ
484
เอาสองลูกซะให้หลานนำ มาจากคนเดียวลูก เอากระทายคลิปอยู่ เอาซื้อทุเรียน
อ๋อนั่นคอของคนนี้แต่ถ้าเรานี่คอของคนนี้ที่
ขอลูกบาท
ไอ้นั่นนะพ่อประจำ 20
โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะอันนี้พ่อไปส่งนะคะพ่อก็มูไปส่งอยู่งานนะคะ อยู่งานที่แต่ตอนนี้ฝนจะตกแล้ว โอเคนะคะ ขอตัวก่อนเด้อ แล้วเราก็ถึงงานแล้วนะคะ ซิว อุ๊ย สวยหน้าทุกคนเป๊ะไม่เป็นไรหรอก งานนี้ยังไม่ได้ขึ้นอยู่ ตอนนี้แต่งหน้าให้มาอยู่ งานเริ่ม6 โมงเหรอจ๊ะ ที่ท่านหมดแล้ว พี่เอ็มตอนนี้กี่โมงแล้วจ๊ะ
4 โมงกว่า
ท่านอยู่เหรอ อุ๊ยยังจะเบะแบบ นะคะใส่กางเกงใส่อะไรใส่ถุงน่องแล้วนะ ถึงงานแล้วค่ะพ่อมาส่งนะ พ่อไปละพ่อไปได้มาเบิ่งนะคะ
มากินสักวันเด้อจะไปเฮ็ดผม
เออเดี๋ยว สิไปซดน้ำอยู่จะค่ำ
โอเคนะคะ ตอนนี้เราลงมาแล้วนะ
กูบอกไว้ล่ากินเท่เลยเดี๋ยวให้ปิดฝาเลย
อันนี้เพลง
เช็ค
อันนี้เพลง
กับพี่ทีมเหมือนเดิม
สี่สามสี่เช็คทดสอบหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งเช็ค
หน้าเราก็ดีอยู่แล้วเนาะอุ้ยดูหน้าผากสีเนียนมาก
หนึ่ง หนึ่งเช็ค หนึ่งเช็คสามสี่หนึ่ง two หนึ่ง ฮัลโหลเช็ค two เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ two ฮัลโหลเช็ค one two two one two two เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า test two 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 เช็ค two ยังก็
สิ้นเดือนหมอนัดไปเนี่ยนี่
ซ้ำนี่ละน้าไปซ้ำนี่ละ
สิ้นเดือนหมอนัดไปทำตาเนี่ย
หอดเจ้า เช็ค
พี่แนน
ชื่อ
สุกนะ
เดี๋ยวเรา
นี่หน้าดียกไปตรงนี้
เออ เดี๋ยวบล็อกก่อน
วอนลมจ้าไปพาความรักของข้าคืน
เราเกี่ยวบล็อก
ฉันทนฝืนสะอื้นเดียวดาย
ก็จะแบบได้ตาสวย
ให้เราแต่งเอง
มองบอย ก็แบบเราไปซื้อช่าง เห็นไหมตาแค่นี้ก็สวยหวาน
แต่หน้าวันมิดแกนสวยมาก หน้าวันที่เราชิมแกน พี่โกกินะคะใส่ชุดนักศึกษามายั่ว
วันนี้แต่งน้ำตาลแบบเบาๆหวานๆนะเพราะว่าทำผมเบา
อุ้ยทำไมกล้องแบบ น่ากลัว
ไม่จะไปแต่ง
ดูตาด้วยจ้าหนู
ด้วยทำผมแบบหวาน
เอาเริ่มถามรีวิวทุเรียนไหม
เอา อร่อยอร่อยอร่อย
เป็นยังไงบ้างคะทุเรียน
อร่อยฉ่ำมาก
พี่แนนยังไม่ชิมไม่ให้ดูเลย
ๆพี่ไม่กล้ากิน
แล้วห้ามแต่ง
เรา
เมื่อกี้เขาลุยเลยเนาะเมื่อกี้เขาลุย
นั่นดีมาเอาไหม
หน้าผมมันยังไงเอานี่ทำไมน้ำตาลทำผมหวานจัง
นี่ทำ
ก็โกกิไม่ทำไงวันนี้ก็เลยทำให้
อันนี้ทรงผมของพี่โก
วันนี้โกกิ
น้ำตาล
น้ำตาลวันนี้น้ำตาลเน้นหวานใช่ไหม
ใช่
วันนี้เดี๋ยวก็
เพราะว่าสลับกันวันนี้นะโกกิก็เปรี้ยว
สลับกันบ้าง สายลับสลับล่างใช่ไหม
เออใช่
สองสาวเกือบประท่านเราเกือบตกรถค่ะ
อย่าโม้
เอาน้ำตาลเบิ่งเนาะ
จะมาตกรถอะไรคะพ่อมาส่ง
ไม่เราเกือบตกนั้นจริงๆเพราะว่าตอนนั้นน่ะ พี่บอกว่าพี่ไม่ได้มารับไง
เกือบหารถไม่ทัน
นี่ก็ต้องเขียนคิ้ว
ตอนกล้องหน้าน้ำตาลแอบแบบสนมากอยู่นะ
ไม่จะแบบ
กล้องหน้าพี่แบบรอดอยู่
ไม่ก็จะอันนั้นอยู่หนูจะแต่งอยู่
เออ
โอเคบ๊ายบายนะ โอเคนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
เดี๋ยวใส่กระโปรงไว้ก่อน
เออ
บ๊ายบาย
เสียบอันเครื่องสีอันชุดอันสีฟ้าดูเต้า เครื่องรีดสีฟ้าหน่อยๆนั่น
สวัสดีครับ
งานพูด
อะไรแค่นี้แหละ
อะไร